หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนกับรถทัวร์ที่ตำบลงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้นะคะเช้าวันนี้ค่ะเส้นทางดังกล่าวนั้นก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วซึ่งปัญหาการใช้งานเครื่องกั้นบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็ถูกตั้งคำถามจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะคะว่าติดตั้งแล้วเสร็จมาแล้วกว่า ห้า เดือนค่ะแต่ว่าทำไมยังไม่พร้อมที่จะใช้งานจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครั้งค่ะ อุบัติเหตุรถไฟขบวน เก้าศูนย์เก้า กรุงเทพน้ำตกไซโยกน้อยที่ชนกับรถทัวร์นักท่องเที่ยวบริเวณจุดทางลักผ่านรถไฟ ตัดวัดงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะเหตุเกิดนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงเช้าค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คนแล้วก็บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน นายสายชนไสฟักผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะหมู่ที่ แปด ตำบลงิ้วรายบอกว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุครั้งแรกค่ะที่เกิดขึ้นบริเวณจุด ทางผ่านรถไฟแห่งนี้เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุรถไฟชนกับรถเก๋งก็มีรถบรรทุกชนกับรถไฟมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะก็มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะแม้ที่ผ่านมาจะมีการอนุมัติงบประมาณให้ติดตั้งเครื่องกั้นอัตโนมัติเพื่อป้องกันอุบัติเหตุซึ่งติดตั้งแล้วเสร็จมาแล้วกว่า ห้า เดือนแต่ก็พบนะคะว่ายังไม่พร้อมใช้งานและที่ผ่านมาก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลค่ะ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะนายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ยอมรับนะคะว่าการติดตั้งเครื่องกั้นบริเวณดังกล่าวนั้นยังไม่เปิดใช้แต่มีป้ายและสัญญาณไฟเตือน ถ้าดูจากกล้องวงจรปิดนะคะคาดว่าขณะที่รถบัสข้ามทางรถไฟน่าจะชะลอหลบรถอีกคันที่ขับสวนทางมาเลยไม่ได้มองด้านซ้ายและก็จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถบัสนั้นเปิดเพลงเสียงดังมาตลอดทางก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงหวูดรถไฟค่ะ
ก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับ ก็ กราบเรียนนะฮะว่าต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพราะว่านี่นี่ก็มี เขียนไว้ตัวเบิ่มแล้วว่าเครื่องกั้นถนนยังไม่เปิดใช้งานนะครับ แต่มันก็มีไฟแวบๆเตือนนะฮะแล้วก็ รถอีกด้านเขาก็หยุดแล้ว ก็เป็นอุบัติเหตุที่ ไม่อยากให้เกิดเลยครับ
ไฟแห่งนี้นะคะก็เพิ่งจะตรวจรับงานการติดตั้งเครื่องกั้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีแผนที่จะเปิดใช้งานจริงในวันที่ สิบหก เมษายนซึ่งอยู่ระหว่างทดสอบระบบจนกระทั่งมาเกิดอุบัติเหตุนะคะโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมระบุนะคะว่าหลังจากนี้จะหาแนวทางเยียวยาญาติผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ที่ได้รับบาดเจ็บต่อไป ขณะที่นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุนะคะว่าก็ได้กำชับให้กับพนักงานไปเข้มงวดดูแลรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะจุดเสี่ยงทุกจุดซึ่งปัจจุบันได้เตรียมซ่อมเครื่องกั้นบริเวณจุดตัดทั้งสิ้น ห้าร้อย จุดทั่วประเทศส่วนขั้นตอนการตัดสินว่าระหว่างรถบัสกับรถทัวร์ใครเป็นผู้กระทำผิดอันนี้บอกว่าต้องพิจารณาหลักฐานประกอบกันนะคะซึ่งยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้ในตอนนี้ค่ะ